สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ร่วมกับโรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นโยบายการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวคิด เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
เจ้าฝันเจ้า
คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธวัชชัยชูนาค ศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง
หนูอยากจะเป็น
โดยมีนางอัญชลี วัฒนาสกุลเกียรติ รองศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ร่วมกันสร้างสีสันและจัดกิจกรรมมากมาย ดังนี้
หนูอยาก
การแจกตุ๊กตา เครื่องเขียน และขนมให้กับเด็กทุกคนที่มาภายในงาน รวมถึงการจับสลากของรางวัลต่างๆ เช่นจักรยาน และแจกไอศกรีมให้กับเด็กพร้อมผู้ปกครองทุกคน ไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดีหนูจะมีแต่คนรักใครทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความง้อยเหงาก็ไม่เจอเจอเป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูคงได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อน ความหงอยเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีคงดีนะเออ
ทำดีเสมอ ตลอดไป ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ